เบี้ยแก้คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง คนสมัยโบราณเชื่อว่าเบี้ยแก้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ใช้ป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลาย หลักการของเบี้ยแก้คือการนำเปลือกหอยมาใส่ธาตุกายสิทธิ์คือปรอทเพื่อให้ธาตุกายสิทธิ์ป้องกันอันตราย องค์ประกอบของเบี้ยแก้มี3อย่าง คือ เบี้ย ปรอท ชันโรง เบี้ยที่เอามาทำเบี้ยแก้คือ เบี้ยจันทร์หรือหอยทะเลฝาเดียวที่มีฟันเล็กๆเรียงยาว 32 ซี่เพื่อให้เท่ากับอาการ 32 ของคนเราเบี้ยที่เอามาใช้ต้องไม่ใหญ่จนเกินไป ปรอทเป็นธาตุกายสิทธิ์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การเอาปรอทมาใช้ต้องรู้จักการดักปรอท โดยการใช้อาคมดักปรอทเมื่อดักได้มาแล้ว ก็นำมาฆ่าพิษ ให้เป็นปรอทบริสุทธิ์ แล้วจึงนำไปใส่ในเบี้ยทำเบี้ยแก้ ครูทางสายเวทกล่าวตรงกันว่าเบี้ยเป็นสิ่งเดียว ที่เอาปรอทมาใส่ไว้แล้วปรอทไม่ไหลหายไปไหน ชนะโรงมาจากตัวชนะโรง ซึ่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งคล้ายผึ้งแต่ตัวเล็กกว่า ชอบกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ โดยโบราณอาจารย์มักจะนิยมเอาชนะโรงอุดเบี้ยแก้ เพื่อป้องกันไม่ให้ปรอทที่ใส่ไว้ในเบี้ยหลุดออกมา